สวัสดีครับไอ้ตูน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ตูนครับ วันนี้ตีต้องมาจะขึ้นได้เพราะว่าไอ้ตูนเล่นอยู่ ส่งหูผู้พอเนาะบอกไฟดอก ของไอ้ตูนแปลงตะได
เมตรห้าสิบครับ
บอกนี่นะ
นี่ครับ ครับ
ปูดโทเมตรห้าสิบยาวเมตรห้าสิบ
ยาวเมตรห้าสิบครับ
กว้างแต่ไหน
กว้างโล่งสิบปลายครับ
ลงสิบปลายลงนี่คือจะไรอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อลงเนี่ยสิบปลายสิบกว่าเซน
ครับ สิบกว่าเซนครับ
ถามเถอะจะเอาไปแข่งที่ไหนนี่
เมืองน่านครับ
วันที่หยัง
สิบสามครับ
แล้วเพิ่นจะกำหนดไว้ก่อนว่าจะได้แข่งเมืองน่านนี่
บักกำหนดครับ
ใหญ่
เต็มที่ครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
แล้วเพิ่นแข่ง
ใหญ่เต็มที่ยาวเต็มที่
ยาวเต็มที่ใหญ่เต็มที่เอาเต็มที่หมอกแปลงได้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้โทษแล้ว
โอเพ่น
แล้วมันเคยมีแข่งจะอีพงกันนี่
แต่บ้านเฮานี่ยังบ่เคยมีเลยนะครับ ครับ
แล้วบอกขนาดนี้เมตรห้าสิบผมก็มานำหันสักเตอร์เนาะ
ครับ
โหตั้งแต่เกิดมาผมก็บ่เคยหันนะยังเก่งก็บ่เกินเมตรเนาะ
ครับ
ห้าสิบเมตรก็ห้าสิบเซนนี่ก็ถึงว่านี่แล้วเนาะ
ครับ
โอ้โทษอันนี้ร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเซนครับ
โอ้ร้อยห้าสิบเซนโอ้โทษธรรมสกุและวันนี้นี่ได้สูตรเด็ดจากไหนมา
น่านน่านครับ
ไผ่เป็นเจ้าสำนักสูตรนี่กะตุ๊ปี้กราบนมัสการตุ๊ปี้ครับอ๋ออันนี้ได้สูตรอันนี้นิมนต์มาจากเมืองน่านเนาะ
บุญเลยครับ เมืองน่านครับ
เพื่อจะเอาสูตรของน่าน
ไปจิน่าน
ไปจีน่าน
ครับ
เขาเอาสูตรเชียงใหม่ไปบ่ได้กะ
มันกติกามันบ่เหมือนกันครับนะ
กติกาน่านว่าได้ครับ
กติกาน่านเปิ้นเอาเวลาด้วยครับ
เวลาจี
เวลาเมิน
เหมือนว่า
เมินว่าใหญ่ กว้างนะครับ
หมายความว่าถ้าตั้งแต่เริ่มจิไปเลยมันก็หรือว่าตั้งแต่พุ่มออก
ตั้งแต่เริ่มจุดครับ ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทนะครับ ตั้งแต่เริ่มดอกออกนะครับ
สตาร์ท อ๋อตั้งแต่ดอกออกพูดจากป้นมาปรุงนี่ก็นับเวลาเลย
ครับ แม่นครับ
และก็นับเวลาให้เป็นคะแนนตัว
คือเป็นคะแนนแข่งไขเมิน
ไผ่ได้เวลาใช้เวลาเหมือนโมจนถึงลงมาจนถึงลุ่มนี่เนาะ
ครับ แม่นครับ
อันนั้นได้คะแนนนักหน่อยนะ
แม่นครับ
อันนี้คือหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
แล้วภูมิกว้างเหรอ
พุ่มกว้างก็แม่นครับ เกี่ยวครับ
เอากว้างแบบจะเป็นหูโพหรือจะเป็น
เอากว้างเอาสูงนี่ครับ
อ๋อกว้างกว้าง
กว้างสูงเมิน
กว้างสูงเหมือน
ครับ
งามก็
งามครับ
รวมถึงขี้ดอกเลย
ถูกต้องครับ
และสูตรเมืองน่านมันแตกต่างจากเชียงใหม่บ้านเฮาก่อน
เดี๋ยวรายละเอียดต้องถามปี้มหาเลยครับ
ครับ
ครับ
เอ่อมันเป็นลักษณะการแข่งตีแตกต่างกันครับ
ครับ
ก็เมืองน่านนี่ก็จะเป็นอ่าการแข่งแบบบอกไฟลูกผสม
ครับ
บอกไฟลูกผสมในที่นี้ก็อ่าเปิ้นก็คือหมายความว่าผสมระหว่างขี้เหล็กกับขี้ขาง อ่าในบอกนั่นจะต้องมีขี้ขางตัว
อ๋อ ครับ
อ่าขี้ขางมันดอกมันก็จะยั่วยั่วยั่ว
อ๋อ
อ่าดอกมันจะบ่เหมือนขี้เหล็กอ่าแล้วก็ขี้เหล็กของจังหวัดน่านตีใจกันก็จะเป็นขี้เหล็กตีหนาตีใหญ่
กะ
แล้วก็ขี้เหล็กของตีเปิ่นแข่งโลดโผนเชียงใหม่จะเป็นขี้เหล็กตีบาง
น้อย
น้อยบางปิวหาย
อ๋อ ครับ
แต่อันบอกไฟของน่านก็คือออกจากปากบอกย่อยตกลงดินก็ยังติดอยู่
เอา
ตกลงดินปูเป็นอ่าเป็นหังหันเป็นดอกไฟตกอยู่อีกนะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือความแตกต่าง
ครับ
และสูตรของตั้งนานเปิ้นจะแข่งกันจะอี
ครับสูตรของตั้งงานก็จะแข่งอ่าดอกใสก็คือดอกงามบ่แดง
ครับ
อ่าดอกงามบ่แดงแล้วก็พุ่มกว้างสูงอ่าดอกที
ครับ
อ่าครับประมาณนี้
ประมาณนี้
ขึ้นงามลงงามบ่ห่มเป็นพุ่มพุ่ม
อ๋อ ครับ
นะครับ
อ๋อบะบะบะสดเป็นเป็นเตี้ยเป็นแบบพบพบพบมีบะหมี่เนาะ
อ่า อ่า อันอันก็โดนตัดให้อันไปอ่า
อ๋อ แล้วถ้าเวลาขึ้นจากหลังจากจุดเนี่ย มันเหมือนโลดโผนก็
บ่เหมือน
บ่เหมือน
อ่าน่านนี่คือป่อนสีใสเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็จะก่อยๆขึ้นโพ
อ๋อ
ดกว้างไงไปเรื่อยๆจนหมด
ครับ
อ่าแต่รถโหนนี่ป่อนปุ๊บก็ป๊าดจบ
ฟาด อ๋อแต่น่านคือความสวยงาม
หาย อ่า ประมาณนี้ ครับ
ตีตั้งแต่ก่อยจี้ไปก่อยๆขึ้นไปคุมก่อยๆกว้างขึ้นไปเนาะ
ครับ
กว้างจนถึงสุดตีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ฮุบลงมาฮุบลงมานะ
ครับ ครับ
อ๋อแบบน่านจะแข่งแบบอี้
ครับแข่งแบบนี้
ถ้าได้ลักษณะแบบอี้เนี่ยถือว่าได้คะแนนหนัก
ครับส่วนผสมก็น่าจะต่างกันเพราะว่าเจียงใหม่นี่เต่าตีมาหันแล้วก็มาศึกษา
ครับ
อ่ามาแลกเปลี่ยนอีตันอ้อ
ครับ
มาเฮียนนี่ก็อ่าตีป่อเปิ้นเนี่ยก็คือขี้เหล็กเปิ้นน้อยกว่า
ครับ
อ่าดินไฟเปิ้นนับสัดส่วนของบอกไฟนี่เปิ้นนับตามขี้เหล็กใจขี้เหล็กกี่กิโลว่าต่ออันแต่จังหวัดน่านนับตามดินไฟ
อ๋อ อ๋อ นับตาล
ใจดินไฟกี่กิโลหมายความว่าใจดินไฟแปดกิโล
ครับ
อ่าก็คือนับเอาดินไฟว่า
อ๋อ
เอ่อนับเป็นกิโลเอาดินไฟว่า
ครับ
แต่เชียงใหม่นับเป็นกิโลเอาขี้เหล็กว่า
เอาขี้เหล็กว่าแล้วใส่ดินไฟแต่
อ่า อ่าบ่ใจดินไฟ
ตัวตั้งเหมือนกัน
ตัวตั้งบ่เหมือนกัน
แต่น่านเอาดินไฟว่า
ครับ
แล้วก็เป็นสูตรกระจัดกระจายไปว่าจะเอา
ก็สูตรก็แล้วแต่ก็
เออ
บางตี้ก็ผสมผสาน
ครับ
อ่าบางตี้ก็ใจคอเลตเข้ามาเอ่อหยังเพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันเร็วขึ้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่าแต่ว่าจังหวัดน่านนี่แข่งก็คือใจเวลาเมิน
ครับ
ถ้ากันว่าความสวยความงามต่อกัน แต่บอกนี่ได้เวลาสามสิบวิ บอกนี่ได้เวลาสามวิ บอกสามวิก็ต้องการ
อ๋อ
เอาสามสิบวิเป็นตีตั้งนี่แน่
ครับ
เพิ่นก็จะหักตามคะแนนตามนั้น
โอ้
อ่า
บัก
เอาใจเวลาตัว
ใช้เวลาตัว
ครับ
อืม อันนี้ผมพอเข้าใจละว่าบอกไฟน่านเปิ้นแข่งกันจะอี้
ครับ
มีกติกากฎการฮื้อคะแนนจะอี้เนาะเหมือนกันทุกอำเภอก่อครับ
ครับ ก็แทบจะทุกอำเภอในจังหวัดน่าน
อืม
แล้วก็ส่วนมากจังหวัดน่านกับจังหวัดแพร่นี่ จะเป็นจังหวัดที่ติดกันเนาะ
ครับ
อ่าการเล่นบอกไฟก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
อ่าที่มาของบอกไฟขี้ขางก็จะมาจากเมืองแปร่
ครับ
อ่าเมืองแปร่เป็นอ่าก็ต้นตำรับกำเนิดขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ขี้เหล็กก็จังหวัดน่านกำนี่จังหวัดน่านกับจังหวัดแปร่มันอยู่ใกล้กันก็มาผสมกันก็เป็นลูกผสม
อ๋อ <laughs>
อ่า อาตมาก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เป็นจะอี้นะ
อ่า
โอ้ ตั้งแต่ตุ๊ปีมาหาได้ได้เฮียนฮู้การแปลงบอกไฟก็คนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็สอนมากันจะอี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเพิ่มเติมก็ครับ
ก็เฮียนก็เฮียนเอาตัวน้อยเนาะพอมีพอมีความรู้แล้วก็เนี่ยมาประมาณสักหลังหลังเปิ่นสี่ห้าปีหลังเนี่ย
อ๋อ
เออ
บ่ธรรมดาเลยตุ๊ปีมหา
สี่ห้าปีหลังนี่ก็เอ่อพากันว่าไปถามหมู่ค่ายบอกไฟในจังหวัดน่านพากันถามว่าเพชรน้ำค้าอีเขาถึงรู้จักอ่ะ
เพชรน้ำค้างนี่นะ
เออเพชรน้ำค้า
เพชรน้ำขา
อ่าถ้ากันว่าเพชรน้ำค้าอีเขาจะรู้จักอ่ะ
อ๋อ <laughs> ค่ายดังนี่เนาะ
<laughs> เพราะว่าอันเขาก็บ่ใจค่ายแล้วแต่ก็แปลงไปหอมเปิ่น <laughs> เออหอมเปิ่น
<laughs> ม่วนม่วนม่วน
ครับ
เอาละได้กฎเกณฑ์ทั่วไปละ แล้วทีนี้มาดูไอ้อย่างส่วนประกอบของเตียวก็จะเป็นมาเป็นบอกไฟเนาะ
ครับ
มีไอ้อย่างพ่องนั้นรบกวนตุ๊ปีมหากรรมได้อธิบายกรรม
ครับ นี่ก็จะเป็นขี้เหล็ก
ขี้เล็กเนาะ
นะครับนี่ที่เขาคั่วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็อันยังฮ้อนอยู่เขาก็รออันอ่าคือเย็นทำน้อยหมอกคือขว้างขว้างมาดมันบอกเป็นอ่าควันขึ้นบ่ฮ้อนล่ำไปถ้ากันฮ้อนล่ำไป
อ๋อ โอ้ อันนี้ขี้เล็กมันยี่เลยเนาะ
มันก็ ครับ
เกิงเซนนะบุกเนี่ย
ขี้เหล็ก
แฮนมินวะเนาะ
มีขี้เหล็กขี้ขางผสมกันอยู่ในนี้
น่ะอันนี้ขี้เล็กแล้วเนาะ
ตึงขี้เหล็กขี้ขางละอยู่ในนี้ละคั่วเรียบร้อย
ครับเอาขี้เล็กขี้ขังสูตรนี้บ่ต้องบอกผมเนอะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วมีไหนแหม
แล้วก็ อันนี้เป็นมาด
อันนี้เป็นมาด
นะครับมาด มาดมาดแล้วก็แม็ก
อันนี้แม็ก แม็กคืออย่างครับ
แม็กก็คือเอ่อล้อแม็กรถนะครับ
ฮะ ล้อแม็กรถ
ครับหรือว่าอันแมกนีเซียม
อ๋อ
ครับ แม็กแล้วก็
นี่คือ
อันนี่เป็นอัน เตียนไข
เตียนไข
แล้วก็ถ่านข้าว
ถ่านข้าวต้องใช้ถ่านข้าวตัว
ครับ ต้องใช้ถ่านข้าวตัว ถ่านข้าวแห้งแล้วก็
ครับ นี่เหรอครับ
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
ครับ
เดี๋ยวเนอะยี่ห้อไอ้ไอ้ตูนซื้อยี่ห้อมันถ้ายี่ห้ออย่างก็ได้มั้ยก่อ
ครับพิมพ์ยี่ห้ออย่างก็ได้ครับ
ใช้น้ำมันหมูได้ก่อ
ส่วนมากอันเฮียนมาบ่หันเปิ้นใส่เนาะแต่ก็ใส่หาจะได้หมดแหละเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเปิ้นใส่พดอันน้ำมันงาน้ำมันหยังก็ใส่นะ
บ่ใช่เนาะ อ๋อก็ใส่เหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
ครับ น่าจะได้หมดอะ
แต่ปัจจุบันนี้ใช้น้ำมันพืช
ครับ
ยี่ห้ออย่างก็ได้
ครับ
อ๋อ
นี่ก็ดินไฟเหีย
ดินไฟอะไรก็ดินไฟเนาะ
ครับ
แล้วมีแหมก็ครับนี่ อันนี้คือส่วนผสม
ก็ ครับ
ของ
ประมาณนี้
บอกไฟน่าน
ครับ
จะต้องเป็นจะเป็นขี้เหล็กขี้ขาง
ครับ
น้ำมันพืช มาด
แม็ก
แม็ก
ถ่าน
ทาน
แล้วก็
ทานทานเข้า
ถ่านข้าว
แล้วก็
เตียน
เตียน
น้ำมันพืชอย่างเนี้ย
อ๋อประเภทนี้เนาะครับ
อะไรอย่างครับ
และ
คั่วจะอันนะคั่วแล้วถึงจะมาเป็นขี้เหล็กอย่างอี
และนี่คือเตาที่หันตะกี้ได้ยินว่าคั่วอีเนาะต้องคั่วจากอี้เลยกะ
ครับ คั่วครับต้องคั่ว
<laughs>
อ่าเพราะว่าขี้เหล็กเนี่ยมันอาจจะบ่ได้เกิดความร้อนบ่ผ่านความร้อนมาเตื้อมันมันจะติดไฟยากมันจะหันว่าจะเป็นดอกแต่นี่หากกันมันคั่วเรียบร้อยแล้วมันอาจจะติดติดไฟง่ายมันอาจจะทำให้เป็นดอกได้ดีกว่าเร็วเนี่ย
เนี่ยอ๋อ ครับ อ๋อ ถ้าสมมติว่าถ้าผ่านการคั่วมันจะติดหวย
ครับ
เวลาขึ้นไปบนปุ้งมันก็จะติดเลย
มันก็เป็นดอกสีใสกำเดียวอย่างครับประมาณนั้น
อ๋อต้องคั่วเนาะ
ครับคั่วครับ
เกยบะคั่วมีก็ครับ
โอ้บ่บ่มีครับ
ต้องคั่วอย่างเดียว
ต้องคั่วครับ
สมัยเจนอุ้ยเจนมอนก็ต้องคั่ว
ก็คั่วครับ
อาสูตรเชียงใหม่ก็ต้องคั่วเหมือนกันเนาะ
คั่ว คั่วเหมือนกันครับ
อ๋อแต่แต่
วันที่สิบสามนี่ไปแอ่วนะครับ
ผม
ขึ้นธาตุแช่แห้ง
ครับ
อ่านี่ตีแปลงไปนี่พ่อจะเอาไปแข่งขึ้นพระธาตุแช่แห้ง
ครับ
งานประจำปีของจังหวัดน่านเป็นงานตีใหญ่
อ๋อ ครับ
อ่าเป็นว่างานหกเป็ง
ครับ
แล้วก็มีเจ็ดเป็งแข่งบอกไฟกลางน้ำ
อ๋อครับอันนี้หกเปงนี่แข่งที่ประเทศ
นี่นะครับ ธาตุแช่แห้งครับแข่งที่ธาตุแช่แห้งก่อน
เจแห้งก่อน ถ้าเจ็ดเปงแข่งบอกไฟกลางน้ำ
ครับ
ก็เป็นบอกไฟดอกอีกเหมือนกัน
เป็นบอกไฟดอกเหมือนกันครับ
โอเพนเหมือนอีก็ครับ
บอกโอเพนครับนั่นอันนั่นเป็นจะกะขนาดอ่าปากกระบอกไม่เกินสิบสองเซน
ครับ
ปากกระบอกก็คือวัดหน้าตั้งหน้าหน้าปากกระบอก
ครับ
อ่าวงใน
ครับ
อ่าระวังขวามาหาซ้าย
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางบ่เกินสิบสองแล้วก็ความยาวบ่เกินแปดสิบ
อ๋อ ครับ
หรือบ่เกินหกสิบ
อ๋อ
ความยาวของกระบอกนี่นะครับ
โอ้แต่มันก็ใหญ่กว่าเชียงใหม่เนอะ
ครับส่วนมากก็จะเป็นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเมตรอ่าแต่ถาดใจแห้งนี่ตีแปลงเม็ดนี่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่แล้ว
โอ้โห ครับ
แล้วกำนี้ก็ตุก็ไปได้ยินว่ามีศาลาคนหนึ่งเป็นศาลามาเก่าของจังหวัดน่านอ่ ตู้ก็บ่หันหน้าสักเปิ้นสักเตือเลยเตอะเปิ้นชื่อว่าสลาทัน
ครับ ครับ
เขาว่าสลาทันนี่ แปลงบอกไฟขึ้นหาดใจแห้งมีสลาเดียวเนาะแปลงเม็ดซาว
อื
อ่าแปลงบอกไฟยาวเม็ดซาวจี้แล้วปะทอดินสนางหมด
ม
อ่าเขาก็บ่เคยหันเพราะว่าเป็นอันคนที่มาสืบทอดที่หลัง
อืม ครับ
ก็ใครหันขนาดนั้น
ครับ
อ่าแล้วก็เลยว่า ตัดสินใจเอ้า มันมีแล้วบอกไฟเม็ดซาว เขาก็เลยจะแปลงให้ใหญ่เหลือเก่าจะแปลงเม็ดห้าสิบ
อื
ลองพอมันจะรอดก็จะแตกก็
ม ครับ
จะมาเตอะถือได้ปูจ้าพระธาตุไป
เนาะ
อ่ะ
มันจะแตกหรือจะรอดก็
ถือว่า ก็เป็นการร้องตำหา
ครับ
อันฝึกวิชาความรู้ไว้ อ่าถ้ากันแตกเขาก็จะได้พัฒนา
อืม ครับ
ถ้ากันมันบ่แตกเขาก็จะได้เป็นสูตรใหม่ นี่นะครับ
อ๋อ
หกกระบอกครับ
หกกระบอกมีขนาดอะไรอย่างพ่อง
มีเมตรห้าสิบบ่องแล้วก็เมตรห้าบอกครับ
ปอดทอทำบัวสัง
แล้วก็อาจจะมีเมตรสาวแหมครับ
โดไม่สาวแฮม
รอพอก่อนครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ลูกหลาน
สวัสดีครับ
คนดังครับ
ขอความหู้กำเนิด
ครับผม
ปนานละครับ
ครับ
เป็นคนอำเภออย่างนี้
คนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
โอ้แล้วหุ่มแบ่งบ่ไฟมาตั้งแต่กี่กี่ขวบแล้วครับ
ตั้งแต่เป็นเณรครับ
เนน
เป็นเณรครับ
เออเนาะเนาะจังหันเนนที่มันแปลงบ่ไฟนี่นะ
ครับ ครับ เป็นเณรครับ
และอันนี้ใจสูตรแบบของละปูนโดยเฉพาะ
อ่า สูตรอันนี้ได้มาจากสันทรายครับ ได้เอามาจาก บ้านปะลาน
ปลาน
<coughs> ปะลาน แล้วก็มาพลิกแพลงเอา
ครับ มาพริกแพงนี่แบบ
พลิกแพลง
เอ่อ เป็นห้องว่าอย่างไรพริกแพงแบบไหนอะครับ
มาพลิกแพลง ก็อันใดมันบัดดีเขาก็พอสังเกตพอนะครับ
ครับ
สมมติว่าดอกมันบัดดีก็พุ่มมันบัดดีก็เขาก็มาพลิกแพลงเอา มันแห้งไปก็มันอ่อนไปก็อย่างครับ
อ๋อ ครับ อื
อืม ตอนแรกๆเอาตะมาเพิ่นมาก็
ม
เจ็ดบอกแตกหมดลองพอนะครับ
สมัยเป็นเน้นนะ
<laughs> นี่นะครับ
<laughs>
เอามาลองถึงวันครับ
ครับ
มาลองถึงวันแตกหมด
อืม
บอกที่แปด <coughs> บอกที่แปดก็เขาก็เริ่มพลิกแพลงกันเนาะ
ครับ
เอาไปแข่งก็ได้ที่หนึ่งเลยครับ
เออเนาะ
ดังนั้นมาก็ ได้ที่หนึ่งมาก็นักขนาดครับ
ครับ สูตรนั่นนะสูตรของ
ไป ครับครับครับสูตรนี้ครับ
ปอนานนี่นะ
ครับสูตรนี้ครับ
อ๋อ
เอาไปลำปางไป แพร่ไป พะเยาเชียงราย
ครับ
ไปหมดครับ
ก็จะได้คว้ารางวัลมา
ครับ
อืม และปีนี้หมายมั่นว่าจะขอไป
ปีนี้มันมันย่างไปประมาณ สามสิบปี
สามสิบปี
<laughs> สามสิบปีครับ
โอ้โธ่ตอนนั้นย่างนี่อายุแต่ใดนี่
ตอนย่างนั่นนั่นอายุประมาณ สามสิบ สามสิบแปด
สามสิบแปด
อ่า บัดเดี๋ยวนี้อายุหกสิบแปด
เลยอยากฟื้น
ก็ตั้ง ตั้งสลาตีเนาะ
ครับ
แต่ก่อนก็เคยไปเล่นด้วยกันนะกะ
ครับ
เปิ้นบอกว่าลองมา มาฟื้นพอลอยกะ
อืม
เปิ้นจะมีแข่ง เปิ้นจะมีแข่งบอกไฟยาวเนาะ
ครับ
อืม เปิ้นจะมีแข่งไฟยาว เพราะว่าบอกไฟยาวมันเมินไหนมันจะมีครับ
โอ้เตะกันเนาะ
ปีไหนแล้งไหนจะมีอย่าทิ้งอย่างกะ
ผมก็บ่เคยหันสักเทื่อนะ
ครับ
โอ
แต่ส่วนมากแต่ก่อนมันบอกไฟยาวเท่านั้นครับ
้ สมัยก่อนนะ
ครับ ว่าต่ำแปดสิบครับ
ครับ
แปดสิบเมตร เมตรซาวครับ
อืมอันนี้ก็เลยหายากแล้วเนาะสมัยนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับสมัยนี้หายากครับ
บอกไฟตียาวขนาดนี้แล้วมาแข่งกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนมากผมหันก็บ่เกินห้าสิบเซน
บ่เกินห้าสิบครับ บ่เกินห้าสิบ
อืม อันนี้เป็นเม็ดหนึ่งเม็ด
เป็นหนึ่งเมตร
โอ้โหอันนี้ได้ฟื้นฝีมือเนาะ
มา ลอง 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 ลองฟื้นฝีมือขึ้นมาลองฟื้นตำหาเก่าขึ้นมาอย่างกะครับ
ครับ ครับ
พอมันจะดีอยู่ก่อกะอย่างใดกะอย่างกะ
ครับ
ครับ
อืมดีแล้วครับ ต้องขอบคุณปนารักนักที่ได้ฟื้นฟื้นความหู้ไหมเนาะ
ครับ
เผยแผ่ให้ลูกหลานแหมน้อย ถ้ามันเนี่ยตำฮาของปลักเนี่ย เป็นตำฮาตีผสมผสานไหมเนาะ
ครับ ครับ
ทำมันดีลูกหลานก็จะได้มาขอความหู้เนาะ
ครับผม
อืมแล้วก็เอาละตอนนี้ก็ต่อต่อไปเนาะ
ครับผม
เอาละผมมารบกวนแล้วครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนแน่
สี่สิบปีอะ
สี่สิบ
<laughs> สี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ แต่บะหมี่น้ำมันเหมือนนานเนาะ
มันมีครับมันมีอันนี้มันมี
อันนี้บะหมี่อันนี้ขี้ขาง
นี่นี่ธรรมดาธรรมดา
นี่ใส่ไปเลยครับโอ้มีการวัดตัวเหตุโอ้ต้องมีกันสองคนเนาะ
ไม่ละ
และนี่ทาน
อันนี้ทานครับ
อันนี้อันนี้หนึ่งหนึ่งเดียวในโลกอะที่ใหญ่อะ
เนาะบ่ได้ผสมกันเนาะ
บ่ได้ผสมครับ
ครับ
แต่เอามาตอกอยู่ที่เดียวกัน
ครับ
ครับ
อ๋อเออเต้เนาะ
อันนี้ใช้ความชำนาญโดยส่วนตัว
บ่ค่อยมีไหนนะครับอย่างนี้ครับ
เออเนาะ
ไม่มีไหน
ปกติเปิ้นจะเอา
เอาผสมกันหมดเลย
ผสมกันเนาะ
ครับ
และนี่ตอกไปแล้วก็ผสมกันในตัวให้เลย
ครับ ผสมในตัว
อ๋อ
เขาต้องหู้มือเขาตัวเอง
ครับ
เขาตอนเขาเก่า
อ๋อต้องหู้มือเอาละผมมันลบกว่าละ
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามขนาดเลยครับ เมื่อสลาบอกไฟจากเมืองน่าน เมืองละปูน เมืองเชียงใหม่มาป้ากัน แล้วช่วยกันแปลง เพื่อจะไปแข่งที่เมืองน่าน ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมสองปันก็จะไปโตยกับเปิ่น ไปเก็บบรรยากาศการแข่งขันบอกไฟดอกขนาดใหญ่เต้าที่เคยมี ว่าจะเป็นจะได้พ่อง โปรดติดตามกันนะครับ ครับ
ครับ
ติกรรมนี่คือไอ้อย่างนี้
นี่คือแกนบอกไฟครับ
แกนบอกไฟ
ครับ
<laughs> ยาวกี่เมตรครับ
ยาวประมาณเมตรห้าสิบสองห้าสิบสามนะครับ
โอ้ตั้งแต่แปลงบอกไฟมานี่ยาวเหลือเกินมึงครับ
ครับ ตั้งแต่แปลงมานี่ก็ถึงว่า หนึ่งเดียวในภาคเหนือเลยจ้ะนะ
ตอนนี้นะ
ยังบ่หันกำเตือเนี่ยกำลังจะหันนี่กำลังจะแปลงเนี่ย
อ๋อแกนบอกไฟเนี่ยคือเอาไว้ตอกตอกตอกบอกไฟนะครับ
ครับ
โอ้สู้สูง ตึงไอ้ตูนตึงตุปีมาหาก็ปอปอกันเนาะ
ครับ
โอ้โหสูงขนาดเลยครับจะหมดจะจุ่มได้ผมพอเนี่ย
เป็นการสร้างตำนานครับ <laughs> เป็นการสร้างตำนาน
แต่จะเป็นจะได้ผมว่า
โอ้เนาะ บ่เคยบ่เคยแปลงและบ่เคยจี้มาก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้นี่บอกแรกเลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือบอกเหมือนนะบนห้องไว้อย่างเหรอ
บอก
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
แหกเก้า
เก้าอ่าโปรดติดตาม